สวัสดีครับ นี่คือ insight News แบมแบมพีคไปอีกขั้น ร้อยพริกไล่ฝน เตรียมขึ้นคอนเสิร์ต แต่ผลที่ได้อย่างฮา เป็นคอนเสิร์ตที่แฟนๆต่างเฝ้ารอสำหรับ 2023-2024 แบมแบม The First World Tour Area 52 in Bangkok ของไอดอลหนุ่มชื่อดังแบมแบม GOT7 ที่จัดขึ้นในวันที่ 28-29 ตุลาคม 2566 ณ Thunderdome Stadium และด้วยความที่เป็นคอนเสิร์ตกลางแจ้ง ก็ทำเอาหลายคนห่วงเรื่องสภาพดินฟ้าอากาศ ล่าสุดผู้จัดการคอนเสิร์ตได้ออกมาเผยภาพที่แบมแบมกำลังนั่งร้อยพริกแห้งเป็นพวงมาลัย ตามความเชื่อว่าจะไล่ฝนได้ เพื่อไม่ให้ฝนตกในระหว่างเล่นคอนเสิร์ตในเย็นวันนี้ วันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมา พร้อมแคปชั่น เพื่ออากาเซ่แล้วจะทำอะไรก็ได้ ร้อยพริกไล่ฝนเข้ามา จริงไหมไม่รู้ ขอเชื่อไว้ก่อน เพื่อความไม่ประมาท อย่าลืมเสื้อกันฝนมาเผื่อด้วยนะทุกคน เพราะพกไว้ทีไรฝนไม่ตกทุกที ซึ่งแบมแบมยังบอกอีกว่า หวังว่าจะไม่ฝนตกนะครับ แต่ดูท่าการร้อยพริกของแบมแบมจะไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่ เพราะผลที่ได้นั้นก็ยังมีฝนเทลงมาอยู่ดีทำเอาแฟนๆถ่ายรูปสภาพฝนที่ตกลงมาระหว่างเดินทาง ไปที่งานคอนเสิร์ตมาแซวไอดอลหนุ่มกันเพียบ นอกจากนี้แบมแบมยังโพสต์ผ่าน Twitter ส่วนตัวอีกว่า ใครปัก ซึ่งก็มีแฟนๆไป mention แซวกันยกใหญ่อาทิ แล้วพริกไม่ช่วยเหรอ เอาไปตำส้มตำเหอะ ฮ่าฮ่าฮ่าใครปักไม่รู้ รู้แต่คนร้อยพริก เพราะเราไปนั่งร้อยพริกอะเปล่า ฝนจะมาลดระดับความฮอตของหนูไงลูก แล้วใครร้อยพริกนางแบมเปล่า น้องแบมมาร้อยพริกเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่าและอื่นๆ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ